ชาดกชาติที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด จุลหังสชาดก พญาหงส์ติดบ่วง ศิลปินสายลมจิตธรรมเป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการรู้ถึงภัยในอนาคต ทำให้เตรียมการไว้พร้อมล่วงหน้าได้ พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่าการรู้ถึงอันตรายล่วงหน้า เป็นบทเรียนสำหรับผู้ใหญ่ทั้งหลาย ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย ใจเอ้ยใจ มีใจดีใจหายมีใจอันตรายทั้งใจกล้าใจใหญ่ แต่ว่าใจฟักไฟ ศีลธรรมคือแต่กี้สมัยนี้ บ่ค่อยหลายมีใจหาย แม่นกว่าดีนอคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยนะ มาสิได้ก้าวเรื่องนิทานเรื่องพญาหงส์ อยู่ดำรงชีวิตแบบนกกาขานาดาวมีหงส์ทะตลัดเท้าเป็นพญาหงส์ใหญ่ สุมุขะผู้อยู่ไก่ค่อยใส่ทานพญา อยู่เขาสูงเสียดฟ้าคิดสะกุดเดิมหลังเที่ยวมาวังนาทีหลวง ห่วงคนชาวบ้านสนานุริยทานบ่อนนายพันห่างบวง พญาหงมาถึกบ่วงของเท่าแม่นพอพันหงสองตู่ก้าวต้านว่าขาอยู่ในศีลกินในธรรมแต่พัดใดบ่เบียดเบียนผู้ใดแท้เป็นอย่างแม่นอเจ้าจังมาหันห่างบวงจนว่าข่อยถือกบวงสิหมายขานั่นเพื่อกิน หงถือกบวงนอบอดินพ่อให้บวงหลุดหนีอยู่ดีๆทั้งขอต่อนายพันเจ้า เลยละว่าจาเว้าสิไปทูลพญาใหญ่พระราชากะจังใด มาห่างนั่นเพื่อเอา หงเลยบอกให้เจ้า พาไปกราบทูลถวายเพิ่นสิทำแนวใดแล้วแต่ใจพญาเจ้านายพันพาหงเข่าไปทูลก่อยกาวพระราชากะจังฟาวลังวันให้มันแก่พัน หงกับปากก้าวต้านขมากราบดีๆพระราชากะทรงมีส่วนพระไทยใจน้อมหาอาหารมาพร้อมให้หงทองทั้งคู่ อยากให้หงมาอยู่ในนครควงคุมหงเจ้ากะก้าวจามข้าสิบินพันฟ้ามายามทานบ่มีนี้ ปีหนึ่งมาหลายหนสิเที่ยววนมาเยี่ยมหูถึงการภายหน้าการเวลาไว้ก่อนนี่ท่านสอนให้หูแนวนี้ให้จื้อเอาคำบาลีเพิ่นเว้าขึ้นว่าปะทังเห ตังมาหินตานังโคทุลัตตหันติ อับทังเอ้ยให้เจอจำเด้อเอาไว้ อันตรายภัยทางหน้าเป็นบทเรียนไว้หูลวง อยู่ในโลกนอลุ่มกวงมันมีแท้ สู่แห่งหน เด้อละคน เอ้ยโอ้ยเอ้ยนา
พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่า การรู้ถึงอันตรายล่วงหน้า เป็นบทเรียนสำหรับผู้ใหญ่ทั้งหลาย